คาฟ um, าฟ่โกกาแฟอินทผลัมกาแฟเพื่อสุขภาพแคสซันมเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิกา้า100%ซึ่งให้คาเฟอีนต่ำน้ำตาลน้อยกรีนหอมและรสชาตินุ่ม Happy Coffee โกเป็นกาแฟที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูงซึ่งเรามีการคสดัรรวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า10ชนิดในซองเดียวเรียกได้ว่าทาน Happy c o ฟฟี e Go ซองเดียวก็เกินคุม้ม หนึ่งในสารสกัดที่โดดเด่นในแฮป p ี้คอ f ฟ e ่โคืออินทผลัมผลไม้มงคลที่อุดมไปด้วยคุณค่าว,วิตามินเกลือแร่และมีไฟเบอร์สูงนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและคุณภาพระดับสากลอาทิจากสมอพิเภกสารสกัดจากขมิ้นชันสารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากอาซาอิเบอร์รี่สารสกัดจากมาจิเบอรี่และสารสกัดจากแครอททำให้แฮปปี้คอฟฟี่โ มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยลดระดับน้ําตาลในเลือดและบรรเทาอาการปวดข้อต่อและกระดูกรวมถึงอาการโรคเกาตซึ่งได้สารสก,กัดนําเข้าอโวคาโดจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมของอโวคาโดและสารสกัดจากถั่วเหลืองมีส่วนช่วยดูแลเรื่องกระดูกข้อต่อ Happy c o f f e ี่โ o นอกจากเป็นกาแฟาเพื่อดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้วยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพสายตาลดผลกระทบจากแสงสีฟ้าซึ่งเป็นแสงจากจอคอมพิวเตอร์หรือแสงจากหน้าจอมือถือเพราะเรามีสารสกัดหลากหลายชนิดอาทิเช่นลูทีนสารสกัดจากดอกดาวเรืองโกจิเบอรี่แครอทและวิตามินคอมเพล็กและยังมีส่วนช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณและความหย่อนคล้อยอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของครีมเทียม Happy Coffe ี่ o ใช้ครีมเทียมจากมะพร้าวซึ่งไม่มีไขมันทารานไม่มีคอเลสเตอรอลมีรสชาติที่หอมมันนัวกลมกลม่อมมีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพและมะพร้าวยังมีส่วนช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและเส้นผมแถมมาอีกด้วยดังนั้น Happy Coffe ี่ o สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงาน และผู้สูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพเพราะนอกจากจะได้ลิ้มรสกาแฟที่หอมหวานแล้วยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกนับไม่ถ้วน